นมัสการครับอาจารย์
นมัสการค่ะ
ครับเจริญพรเจริญพรโยม
วันนี้มาตามตัวเลขสูตรเต็มตัวได้ละบ่อาจารย์ตัวเลขสูตรเต็ม
ตัวเลขสูตรเต็มก็ได้มาแล้วครับได้มาแล้ว
ได้มาแล้วเนาะ
บันทึกกิจกรรมไว้แล้วในสมุด
โอ้นั่นเห็นบ่บันทึกไว้เรียบร้อยแต่วันนี้เป็นไดตั้งห้องน้ำมา FC เพิ่นก็ เป็นห่วงเป็นใยอยู่ที่เป็นจะได้เข้าง่ายบ่วาง4 ปีที่ฮอด
<laughs> ห้องน้ำก็ปรากฏว่าสร้างกำลังลงมืออยู่ ส่วนสร้างปูนเนาะมื้อนี้ เพิ่นก็ กำลังเฮ็ดอยู่ แต่ว่าพวกหลังคาพวกเหล็กกันเพิ่นเฮ็ดแล้วไปแล้ว มันมีสองกลุ่มเนาะ
อ๋อครับผมกลุ่มหลังคาชุดโครงหลังคาชุดเหล็กแล้วไปแล้ว
ชุดหลังคานี่แล้วไปแล้ว
จ่ายเงินเพิ่นไปที่นี่
ราคาเหล็กราคาเงินเพิ่น37,000คือว่าจ่ายไปแล้วเรียบร้อย
ครับจ่ายไปแล้ว
อันยังแต่สร้างปูน
จ้างปูน
นี่เพิ่นเบิกไปเท่าไหร่ว่างั้นเป็น7,000เนาะ
ครับ
7,500นั่นล่ะ
ครับ
ก็สิเหลืออยู่ค่า ซื้ออิฐซื้อทรายซื้อปูนซื้อเนี่ยก็เตรียมเหลือมันบ่นั่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็สั่งมาหลายเติบแล้วล่ะ
ทั้งพี่ห้องน้ำผ้าก็กำลังเริ่มเฮ็ดบ่
ห้องน้ำพระก็กำลังเริ่มเฮ็ด
สร้างเหล็กสร้างหยังมาแล้วบ่
สร้างเหล็กมาแล้ว
อาจารย์
พวกท่อพวกอิฐจนเก่ามาเรียบร้อยแล้ว
ส่วนทั้งกุฏิอาจารย์นี่ก็ให้สร้างมาเบิ่งแล้ว
ให้สั่งมาเบิ่งแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเท่าใดทั้งกุฏิ
เพิ่นว่าเพิ่นสิเอา55,000
55,000
55,000
ต่อหลังน่ะ
ต่อหลังว่าซั่น
เบ็ดเสร็จคือบ่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเบ็ดเสร็จแล้ว
ทุกอย่างทุกอย่างเพิ่นสิเอามาใส่ให้เบิดให้ครบ
คือพร้อมได้จำพรรษามันเถอะ
พร้อมได้นอนได้นอน <laughs> นั่ง พร้อมได้จำพรรษา
ก็ถือว่าบ่แพงเนาะ ถือว่าบ่แพงหลังนึง
55,000 ก็คือว่าพออยู่นะ
พอเอาอยู่เนาะหลังละ55,000
แต่ว่า 55,000แต่ว่าตอนนี้นี่ยอดเงินมันบ่มันมีพอถึง55,000
เอาก็ความหมายเฮาได้มาเลขเฮาถืองวดนี้ก็ได้เท่าไหร่กุฏินะ
เนาะ แม่นอยู่ดอกว่าคัน
ความหมาย
มีโชคมีหมานก็สิได้อยู่เนาะแม่นบ่
ครับผม ให้มันได้มาก่อนนะเอาง่ายๆให้มีเงินมาก่อนเฮาเอาห้องน้ำนี่คือส่วนห้องน้ำพอแล้วบ่เงินน่ะ
แต่ว่า ห้องน้ำทางล่างมันพอแล้ว
พอแล้ว
ห้องห้าห้องนั่นพอแล้ว
หาห้องพอแล้วเงินน่ะ
พอแล้ว
เหลือห้องน้ำเทิงๆพี่
ยังทั้งเทิงพี่
เทิงๆที่กำลังเฮ็ดนี่คือมีการใส่ใจอิหยังให้จ่ายค่าอิหยังเพิ่นไป
แต่ว่าก็จ่ายเหล็กเพิ่นละ4,000จ่ายไปแล้ว ซื้อเหล็กเมื่อวานนี่ แต่ว่าก็สิยังค่าสร้างแต่ว่าค่าสร้างก็ พวกอันพระหนุ่มมอมเพิ่นก็สิรับเฮ็ดเอา
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเอา
เดี๋ยวกำลังจังไดก่อนว่าซั่น
เนาะ คือความหมายคือซอยกันประหยัดเนาะ
ช่วยกันประหยัดลงไป
ใช่ประหยัดลงไกลเพิ่นก็สิเฮ็ดเอาเพิ่นสิเป็นสร้างวันต่อไปพระกรรมกรตัวนี้
เพิ่นสิเป็นสร้าง พระกรรมกร
อ๋อ
บุกเบิกได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับผม เอาก็ดีกัน
มีแต่คนหนุ่มเนาะ
ครับซอยกันคนละไม้ละมือ ญาติโยมเพิ่นบ่มา เฮ็ดให้เฮาบ่มีเงินจ้างเพิ่นเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปนี่ล่ะอาจารย์มันสิแล้วอยู่
เพราะว่าทุนมันหน่อยทุนมันหน่อย
ครับ
อาศัย สร้างพระละประกอบเอาซั่นดอก
แต่ว่าอนุโมทนาสาธุนำบ่แล้วห้องน้ำก็ได้เนาะ
พอเฮ็ดคนละน้อยละเล็กละน้อยไปอันนี้ แต่ห้องน้ำเพิ่นก็ เพิ่นคาดว่าสิสั่งมาเบิดแล้วล่ะอิหยังก็ได้แต่ว่าก็รอแต่สร้างปูน
เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวนี้ผมย่างลงไปเบิ่ง
สร้างปูนเพิ่นก็เฮ็ดอยู่
เพิ่นกำลังเจ้าอยู่นี่เดี๋ยวนี้
ก็เหลือค่าสร้างเพิ่นล่ะบ่ได้จ่ายเพิ่น
ครับผม บ่เกินอาทิตย์แล้ว
แม่นอยู่
เบิ่งแล้ว
บ่เกินอาทิตย์
เดี๋ยวสิลงไปถ่าย FC เบิ่งอยู่ดอก
คือสิแล้วอยู่ดอกเนาะ
ครับ
สร้างเขาเจ้าก็ประจำอยู่นี่ละแต่ก่อน
ครับ
หลายคนหลายหยังก็ช่วยกันคนละไม้ละมือมันอาจสิแล้วไวคือว่าแหละ
ครับ
แต่ว่าส่วนตัวเลขก็ได้มาแล้วชุดเต็ม
เอาชุดเต็ม
แต่ว่าชุดตัดก็อยู่นำกันชุดเต็มอยู่นำกันส่วนที่มันตัดเพิ่นก็วงกลมไว้
มันสำคัญอยู่เด้อาจารย์ชุดเต็มว่าที่ว่างท่านชุดเต็มอาจารย์นี่15งวดบ่เคยพลาดนี่เข้าบนล่างบนล่างเนี่ยซึ่งเข้าบนล่างมาแล้ว
ก็มาตลอด
เข้ามาตลอด
มาตลอด
เข้ามาตลอด15งวดแต่ว่า2งวดที่ผมมาตามนี่บางนึงนี่เห็นประจักษ์แก่สายตานี่2งวดที่เข้าบนล่างเต็มๆเลย แต่ว่า มีโยมเพิ่นมานอนอยู่วัดนี่เพิ่นก็เว้าสู่ฟังอยู่โอ้ฝันดีคักเอาเลขของอาจารย์ไปเสี่ยงว่าซั่นเพิ่นก็มานอนอยู่วัดนี่ผมได้เว้ากับเราอยู่วงนึงหั่นน่ะ
เพิ่นก็ว่าฝันดีว่าซั่น
เพิ่นว้ายฝันดีทั้งเสียงท้ายหินน้ำดีอยู่ในเนี่ยอยู่ในตำหนักไอ้ อนันตนาคราชนี่ปู่พญานาคเฮานี่ เพิ่นเข้าไปเสี่ยงหินเพิ่นบอกว่าเอาเลขอาจารย์นี่เราไปเสี่ยงหินว่าซั่น ยกบ่ขึ้น
ยกบ่ขึ้น
ก้อนนั้นวาง3 ตันนี่ล่ะว่าซั่น
หนักเนาะ
โอ้ยมันจะไปยกขึ้นจังไดก้อนหนักกว่านั้นว่าซั่น บ่แม่นอันนี้เว้าเล่นนี่ซื่อดอกเพิ่นก็เสี่ยงหินอยู่น่ะเดี๋ยวสิเข้าไปถ่ายให้เบิ่งเพิ่นเบิ่งอยู่หินก็บ่ก้อนใหญ่ดอก
ให้เพิ่นเสี่ยงให้เบิ่งติ
ให้เพิ่นเสี่ยงให้เบิ่ง
เจ้าก็เรียกอยู่นี่ตัวเนี่ย ตัวอาจารย์ละมาเนี่ยทั้งเบิดเนี่ย
มาให้สิให้เล่านี่ล่ะสิให้เล่าผู้ที่
ชุดเต็ม ให้เราไปเสี่ยง
โยมที่มานอนอยู่วัดนี่ล่ะ
แล้วก็หมู่เจ้าก็ไปถ่ายทำให้เพิ่นเบิ่งตัว
ครับเดี๋ยวสิถ่ายทำให้
ให้ FC เพิ่นเบิ่งว่ามันแม่นดีบ่คือบ่แม่นให้เบิ่งกับตาโลดนะเพิ่นว่า
ครับผม อันนี้บ่ได้ชวนเชื่อดิ
บ่ได้ชวนเสีย
ความหมายเฮ็ดให้เบิ่ง
ให้พิสูจน์เบิ่งว่ามันเป็นจังไดมาจังไดเหตุการณ์เพิ่น
ครับผม คันสิว่า
ลำเลียงมาแนวใดซั่นนะ
รอญาติโยมมาซื้อเลขอีกแล้วโอ้ย งานเข้าอีกแล้วเอ้า เนาะแต่ว่าเพิ่นว่าตัวเลขนี่ก็สิ เดี๋ยวผมสิแปะไว้ให้ เนาะเดี๋ยวผมก็ค่อยสิอธิบายสรุปให้ FC
แต่บางคนเพิ่นก็
ได้เบิ่งแต่ว่า
แต่บางคนก็นี่แหละว่า
ข้อสำคัญนี่2งวดที่ผ่านมามันเข้าตัวเน้นเนาะอาจารย์เนาะ
เขาตัวนี้
เข้าตัวเน้นวงตัวไหนออกตัวนั้นเนาะ
วงตัวเดียวตัวนั้น
วันนี้อาจารย์ก็ เอ้า อันนี้ชุดให้ว่าชุดบนนี่งวดนี้จักตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ห่วย ชุดบนช่องอยากหลายแน่เด้อแต่ว่าตัวเน้นนี่เน้นตัวเดียวอีหลี แต่ว่าชุดล่าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เท่ากัน
11 เท่ากัน
นี่คือชุดเต็ม เนาะเดี๋ยวสิมาเปรียบเทียบให้เบิ่งว่าชุดเต็มจังไดชุดตัดจังไดคลิปนี้นี่ที่เปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน
แม่น
ที่ว่าสู่ FC ฟังนะ
เพิ่นให้หนักตัวใดให้เน้นตัวใดวงกลมตัวใดเนาะมันก็เดียวปรากฏว่าก็บ่เหลือหลายตัวเนาะแม่นบ่
ครับผม
แต่ว่ามันไหลบ่แพ้เยอะแต่ว่าบัดเอามันบ่มีหลายตัวนะ
มันบ่หลายตัวบัดเพิ่นวงมาส่วนมากก็สิออกเน้นตัววงล่ะแต่ว่าก็ตัววงก็เคยออกอยู่ดอกเที่ย
แม่นอยู่นั่นล่ะค่าลังเที่ยวก็ออกไปอยู่
โอ้ยก็เลข100ตัวเนาะอาจารย์คัดมาเหลือ11ตัวนี่ถือว่าบ่แม่นธรรมดาเลยดิถึงสิเป็นเลขคำนวณก็จริงอยู่อาจารย์ฟันไปซั่น
บ่ฝันแต่ว่าฝันแต่ว่านจำบ่ได้ ว่านนี่ฝันอยู่แต่ว่า
จำบ่ได้
เป็นเรื่องร่างนะ
จำบ่ได้ก็ตีเป็นศูนย์เท่านั้นแล้วซั่น
<laughs> แต่เมื่อคืนบ่ฝัน
ตีเป็นศูนย์
ว่าฮอดมือฝันหวะ
ครับผมเจ้ามือเจ้าเว้นพุ่นล่ะ
จังว่าอยู่ รอกันเนาะ รอมันก่อน เตรียมมาฮอดมือฝัน มันก็ยังหลายมือเสืออยู่นอนบ่
เอา โอ้ให้ว่าตั้งแต่มาอยู่ ย้ายมาจำพรรษาอยู่นี่ให้ว่า เลขอาจารย์นี่ เขาภูมิเพิ่นก็สิให้เทกให้นั่นอยู่ดอกเพิ่นจะเฮ็ดอยากสร้างได้กุฏิให้ครบ
เพิ่นอยากให้เฮ็ดให้สร้างให้แล้วคือว่าล่ะปู่เพิ่นก็เลยภูมิเพิ่น
ทุกหลังก็สิใคร ขาดอีกจักหลังอาจารย์
ก็อยู่อีก ประมาณ สองหลัง
ไอ้กุฏิน่ะ
คัน
เนาะ
หมู่มอมเฮ็ดแล้วของอยู่นี่เฮ็ดแล้วของมอมเฮ็ดแล้ว ก็สิไปทางผู้ถึงของเนียนหลังนึงคิดว่าซั่นล่ะ
หมายถึงทั้งเบิดขาดอยู่3หลังวันเถอะ
สามหลัง
เอาญาติโยมเพิ่นก็สิซอยดอก
สามหลังหรือสี่หลังประมาณนั้นล่ะ พออยู่หั่นก็จะก็นอนนำกันเด้
ครับ
นอนคนละห้องแต่ว่าหลังเดียวมุมทางนั้น
โอ้หลังเดียวนอน
เนี่ยนอนทางนอกพระนอนทางใน
โอ้ ที่จริงตามหลักแล้วเพิ่นก็สินอนผู้ละหลังหั่นล่ะ
อยู่คนละหม้อง
ที่จริงนอนคนละห้องคนละหม่องละบอน
ได้ประมาณสี่หลังว่ะคือสิแล้ว
ครับผมก็เฮ็ดจังไดมันบ่มีก็ได้แหย่กันอยู่จังซั่นแหล้ว
แย่กันอยู่แตะก่อนแล้ว
ครับผมแหย่กันอยู่จังซั่นเนาะเอาก็บ่เป็นหยัง บัดนี้ก็ สิลงไปถ่ายทำทั้งสร้างเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำห้องในให้ FC เบิ่งเนาะ
ไปทางนี้ไปไทยบ่นี่ไทยบ่เพิ่นขุดเป็นหยังเพิ่นขุด
โอ้ผมถ่ายไว้แล้วล่ะ
บ่
ครับผม อาจารย์ยังมั่นใจตัวเก่าว่ามีการเปลี่ยนแปลงจังไดบ่ในส่วนตัวเลขบัดนี้
ก็มันไปใจตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลงตัวเลข ซุมวงกลมก็คือวงกลมให้เขา
อาจารย์ เอาเว้าจากปากบ่รู้อาจารย์มั่นใจตัวใดตัวมั่นใจเน้นๆ
มันใจที่นี่เน้นๆคือมันใจ59กับ65 56 56สามตัวน่ะ
3ตัวไหมอาจารย์ ครับ
สามตัวก็มั่นใจตัวนี้นี่
มั่นใจ069นี่
069นี่ คันว่ากัน069บ่มา059มันสิแล่นขึ้นมาขึ้นบนอยู่ทั้งที่
โอ้ เพิ่นว่า เป็นจังมื้อที่ ฟันน่ะบ่ ที่เพิ่นมาซ้ำใส่หูนั่นบ่
ซ้ำที่หัวนั่น คันบัก6บ่ออกนี่มันบัก5ขึ้นมาออกครับ
โอ้ยมาสร้างว่าเด้อแต่นี่มานี่เพิ่น
คันบัก5ขึ้นมาออกเทิงแล้วมันสิบักอันบัก6 5มันสิมาออกอยู่ทางล่างนี้
ครับ
มาแทน
โอ้คันบัก69ออกอยู่เทิงแล้ว65 65 สิมาออกทางล่าง
ก็จะอยู่ ก็สิออกอยู่ล่าง
ให้ว่าวันนี้มีโอกาสเข้าบนเข้าล่างเลยตัวนี้
6
ว่าข่อยคือดีใจปานนี้บาดนี้
5 6
ว่ามันถูกแล้วจะเรียกบัด
5 9 56กับ59นี่มันซิ่งกันมาอยู่นี่กับ57เนี่ยซุมนี่สามตัวเนี่ย
โอ้ยอย่ารอให้ดีใจได้ออาจารย์หยิบไว้พอแห้งดิ
ถ้า 59แล่นขึ้นมาออกทางเทิงน่ะสามตัว บัก6กับบัก5นี่มันสิแล่นมาจะออกเลยเนี่ยออกเลขล่างเนี่ยสองคู่นี่56กับ5กับ57เนี่ย56กับ57เนี่ยมันสิแล่นมาออกข้างล่างเลย
ครับ เอาสาธุแม่คันมีติดหานี่เฮาได้เฮ จังไดก็ได้กุฏินะอาจารย์เอ้ย
คันว่าหานี่ตบมือไว้โลด หาแล้วสิตบมือไว้โลด
ครับผม
นั่นว่า
จังไดก็
มั่นใจแล้วลงว่า
ย่อมือสุดศอกเด้อปู่เด้อภูมิเจ้าที่ก็ได้ให้เลขเข้าเด้อสิได้ขุดตรงกุฏิ
เพราะว่ามีสามคู่นี้นี่สามคู่นี้ อยู่ทางล่างมันเตรียมอยู่เนี่ย
สร้างอยากแปลงไอ้สิปันสาหาบันดื้อเด้
อัน คู่ใด
อ
หุ่นตัวเนาะ
คู่หนึงแล่นขึ้นทางเทิงนี่มันสิแล่นมาอัดเลยทันทีเลย มันสิแล่นมาออกข้างล่างเลย
มาตั้งข้อสังเกตใหม่บัดนี้ เป็นหยังล่างคือวงกลม3ตัวแต่ว่าบนวงกลมตัวเดียวนี่แหมมั่นใจทั้งเลขบนหลายกว่าบ่
มันเลือกบนกับมันใจนี่แต่ว่ามั่นใจวงกลมให้ตัวเดียว
ครับ เลขบนเลขล่างวงกลม3ตัว3ชุดแต่ว่าเลขบนวงกลมแค่ชุดเดียวบัดนี้แหม
ตามสุด หางเดียวตัวเดียว แต่มัน
ตัวใดเพิ่นมาซ้ำใส่น่ะนี่บ่069นี่บ่
ตัวพี่
ตัว59พี่บ่
059
059เนี่ยคือไปวงกลม069ซั่นอาจารย์
ประเดี๋ยวมันมาตามสูตร
ฮะ
ตามได้คำนวณนี่ทุกเนี่ย
โอ้อันเลขคำนวณนี่เป็น069แต่ว่าเพิ่นมาห้องใส่หูนี่เป็นห้อง
งาน 0 0 059
059 อ้าว ลองเบิ่งจังได๋ก็ออกแท้ๆงวดนี้ คันบ่ออกก็บ่ได้แล้วกุฏิก็สินอน หลังคาขาดๆอยู่นี่ล่ะอาจารย์เอ้ย
ใบจากผิวแว่ๆอยู่นี่แหล้ว
อืม
อันนี้นี่คือจังคือเหลือตัวเดียวสุดเทียนเขียนมือนั่นที่ปล่อยไปนั่นน่ะ ตัวเดียวหางเดียว
ครับ เอาสั้นตัวเนาะอาจารย์เนาะบัดนี้สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่นี่บัดนี้เนาะ
เอาซ้ำนั่นแล้วเอา
ทางสั้นกัน ครับผมเอา
ไปเสี่ยงไปฝันบ้างเนาะเที่ยฝันดีฝันแม่น
ครับผม
ว่าผลความฝันกลางเที่ยก็เสียได้ว่าข้างเที่ยก็เสียบ่ได้เสียเงินั
ม นเป็นจังซั่นน่ะ ครับ
อยู่กับดวงวาสนาคือว่าล่ะว่าคนเฮา
งวดวังหนึ่งนี่เนาะผมสิเว้าสู่ฟังว่างวดวังหนึ่งผมก็ฝันผมฝันเห็นพี่ต้องเจีย
เจริญพรโยมมันๆเด้อ
ค่ะ
มีสุขมีมันกัน
ค่ะนี่เนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะนี่ห้องน้ำของทางวัดพระธุดงค์012เนาะค่ะแอดก็ได้มาถ่ายทำฝากตอนพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ได้ยกมุ้งแล้วเนาะค่ะก็เหลือเทพื้นก่อบล็อกเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็ กำลังเอาปูนลงรถเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเนาะค่ะอยากร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำกับทางวัดพระธุดงค์012ก็เชิญเด้อค่ะแอดก็เป็นสะพานบุญฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะนี่ละเนาะค่ะห้องน้ำก็ยังขาดแคลนไปอีกหลายเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะเหลืออีกหลายอย่างอยู่เนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเนาะค่ะอยากร่วมทำบุญเด้อค่ะสร้างห้องน้ำก็เชิญเด้อค่ะ ค่ะ FC ท่านใดเนาะค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ ท้ายนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ